พลตำรวจเอกธนายุทธ วุฒิจรัสธำรงที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลสำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงผลปฏิบัติการศูนย์ปฏิบัติการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลกรณีอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวที่สาธารณรัฐสหภาพเมียนมาณสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ โดยศูนย์ปฏิบัติการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลมีภารกิจเป็นศูนย์อำนวยการและสั่งการในการตรวจสถานที่เกิดเหตุและชันสูตรพลิกศพการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลการจัดการศพและการติดตามผู้สูญหายและส่งกลับรวมทั้งประสานการปฏิบัติการกับส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สามารถส่งกลับคืนศพให้กับญาติผู้เสียชีวิตได้อย่างถูกต้อง จากระยะเวลาในการทำงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ รายงานศพและชิ้นส่วนศพที่รับระบบนิติเวชวิทยาเพื่อพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลจำนวน แปดสิบ ราย และชิ้นส่วนศพ สามร้อยสิบหก ชิ้น ดี เอ็น เอ ที่เก็บจากญาติผู้เสียชีวิตผู้สูญหายเพื่อเปรียบเทียบ เก้าสิบห้า ราย ผลการตรวจยึดและยืนยันตัวบุคคล การตรวจเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือ เก้าสิบสาม ราย และไม่สามารถยืนยันตัวบุคคลได้ สอง ราย สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน